พาดหัวข่าววันนี้ด่วน ครม.เคาะอนุมัติจ่ายเงินเยียวยา 7 เดือน คน 6 กลุ่มนี้ มาชมรายละเอียดในคลิปเลยนะครับ สรุปจ่ายเงินกำนันผู้ใหญ่บ้าน 7 เดือนใครมีสิทธิ์ได้บ้าง เงินเข้าเมื่อไหร่ดูรายละเอียดครับ ข่าวนี้โพสต์เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2563 จากสำนักข่าวกระปุก .com นะครับ สรุปมติครม.จ่ายเงินค่าตอบแทนพิเศษกำนันผู้ใหญ่บ้าน บุคลากรแนวหน้าช่วยแก้ปัญหาโควิด -19 ในชุมชนใครมีสิทธิ์ได้บ้าง เงินเข้าเมื่อไหร่ดูรายละเอียดเลยนะครับ จากกรณีครม.มีมติเห็นชอบจ่ายค่าตอบแทนพิเศษสำหรับกำนันผู้ใหญ่บ้านรวมถึงบุคลากรที่เกี่ยวข้อง เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจในการทำงานช่วยรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดโควิด -19 ในช่วงที่ผ่านมาเป็นระยะเวลา 7 เดือนนั้น ล่าสุดวันที่ 24 มิถุนายน 2563 ฐานเศรษฐกิจรายงานเพิ่มเติมเกี่ยวกับรายละเอียดการจ่ายเงินตอบแทนพิเศษดังกล่าว ใครมีสิทธิ์ได้รับเงินบ้างและจะได้รับเงินเมื่อไหร่ดังนี้ วัตถุประสงค์การจ่ายเงินสืบเนื่องจากกระทรวงสาธารณสุขแต่งตั้งให้ตำแหน่งดังกล่าวเป็นเจ้าพนักงานโรคติดต่อในช่วงที่มีการแพร่ระบาดโควิด -19 พร้อมมอบหมายหน้าที่ให้ลงพื้นที่ดำเนินการค้นหาเชิงรุกและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวกับการดูแลสถานการณ์ในช่วงเคอร์ฟิวทำให้กระทบต่อรายได้เสียสละเวลาประกอบอาชีพส่วนตัวรวมถึงยังได้ค่าตอบแทนไม่เหมาะสมกับงานที่เพิ่มขึ้นในช่วงโควิด -19 ใครมีสิทธิ์ได้รับค่าตอบแทนพิเศษกำนัน 7,036 คน ผู้ใหญ่บ้าน 67,673 คน แพทย์ประจำตำบล 7,036 คน สารวัตรกำนัน 14,072 คน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง 149,418 คน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ 46,181 คน รวมทั้งสิ้น 291,416 คน ได้ค่าตอบแทนเท่าไหร่ ค่าตอบแทนพิเศษแบบรายเดือน รวมระยะเวลา 7 เดือนตามความเหมาะสมและความจำเป็นของแต่ละตำแหน่ง กรอบงบประมาณสำหรับงบประมาณที่ใช้ในการจ่ายค่าตอบแทนครั้งนี้ เป็นงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2564 ในแผนบุคลากรของรัฐจำนวน 699 ล้านบาท เงินค่าตอบแทนจะเข้าเมื่อไหร่ งบประมาณรายจ่ายประจำปี 2564 ตามปฏิทินงบประมาณจะมีผลบังคับใช้ในวันที่ 1 ตุลาคม 2563 นั่นหมายความว่าจะได้รับเงินค่าตอบแทนพิเศษรายเดือนอย่างเร็วที่สุดในเดือนตุลาคม 2563 หรือในอีก 4 เดือนข้างหน้านี้ การจ่ายเงินพิเศษครั้งนี้ครม.ได้มอบหมายให้กระทรวงการคลังกรมบัญชีกลางไปจัดทำระเบียบวิธีการหลักเกณฑ์การจัดสรรเงินค่าตอบแทนพิเศษดังกล่าวให้สอดคล้องกับกฎหมายหรือระเบียบว่าด้วยการจ่ายเงินอื่นที่กำหนดให้จ่ายเป็นรายเดือนอย่างเคร่งครัด โดยให้พิจารณาอัตราเงินเพิ่มพิเศษเท่าที่จำเป็นและเหมาะสมในการปฏิบัติหน้าที่แต่ละตำแหน่ง ขอขอบคุณสำนักข่าวกระปุก .com ครับ